สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป ครับพบกันวันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันโอนเงินส่วนต่างข้าวงวดสองครับพี่น้องประชาชนก็ รอรับโอนอยู่ตอนนี้ แต่วันโอนที่แท้จริง ธกสยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ ตามหลักเกณฑ์นะครับจะมีการโอน หลัง จะมีการโอนหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสามวันทำการนะครับ วันที่เขาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่าง จ่ายเงินประกันรายได้ งวดสองนะครับก็คือวันที่สิบหกพฤศจิกายน สามวันทำการหลังประกาศลองมาไล่ดูครับไล่ตามหลักเกณฑ์ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนก็คือหนึ่งวันทำการหลังประกาศผ่านไปนะครับ สิบแปดพฤศจิกายนก็เป็นสองวันทำการหลังประกาศผ่านไป เขาจะนับเฉพาะวันที่ทางราชการทำงานนะครับวันหยุดไม่นับคำว่าวันทำการนะครับ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไม่นับครับเนื่องจากเป็นวันหยุดยาว นะครับวันทำการที่สามหลังประกาศก็คือยี่สิบสามพฤศจิกายน นะครับ ตามหลักเกณฑ์เขาบอกว่า หลังประกาศสามวันทำการจ่าย ก็ราวๆวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน น่าจะเริ่มจ่ายได้ถ้าตามหลักเกณฑ์หรือช้ากว่านั้นก็ เริ่มจ่ายได้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนประมาณนี้ถ้าเอาตามหลักเกณฑ์นะครับ แต่อย่างไรก็ดีก็ต้องรอฟัง ภายในวันสองวันนี้ธนาคารธกสน่าจะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเริ่มจ่ายวันที่เท่าไหร่เป็นวันแรก ของผู้ได้รับเงินส่วนต่างงวดสองนะครับเพราะว่าจะต้องจ่ายอยู่หลายวันเหมือนกับงวดหนึ่ง งวดหนึ่งนี่ก็ยังจ่ายไม่เสร็จอยู่นะครับถึงวันที่สิบแปดนี่ สิบเก้าเขายังจ่ายงวดหนึ่งต่อยี่สิบจ่ายงวดหนึ่งต่อจ่ายไปถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับจึงจึงจะครบทุกรายสำหรับงวดหนึ่งส่วนงวดสอง ถ้าดูตามหลักเกณฑ์สามวันทำการ หลังประกาศ ก็น่าจะจ่ายได้ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เป็นวันแรกและก็จะจ่ายอยู่เป็นสัปดาห์จึงจะได้ครบทุกรายเพราะงวดสองนี้มีผู้มีผู้ได้เงินจากส่วนต่างงวดสอง หนึ่งล้านห้าแสนกว่ารายครับ เกษตรกรชาวนาที่จะได้เงินส่วนต่างงวดสองก็คือชาวนาผู้ปลูกข้าวห้าชนิดครับมีข้าวหอมมะลิหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวหอมปทุม ห้าพัน ครับห้าชนิด แล้วก็ส่วนต่างทั้งผู้ปลูกข้าวทั้งห้าชนิดได้หมดทุก ข้าวเพราะว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาต่ำกว่าราคาประกันได้ทุกข้าวส่วนข้าวไหนได้น้อยได้มากช่องของเราได้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับดูทุกข้าวเลย ทั้งงวดหนึ่งก็ทำให้ดูทุกข้าวเลยว่า ได้เงินมากเงินน้อยเท่าไหร่ทุกข้าวงวดสองก็ทำให้ดูแล้ว ทุกข้าวไปดูได้ที่คลิปที่ขึ้นไปแล้วนะครับส่วนวันจ่ายรอประกาศอย่างเป็นทางการคาดว่าน่าจะจ่ายได้ วันแรกงวดสองนะครับ วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนเกษตรกรผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ลงทะเบียน ปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเก็บเกี่ยว เก้าถึงสิบห้า พฤศจิกายนรอฟังครับวันที่ยี่สิบสี่คาดว่าจะจ่าย วันแรกได้ครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ